Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ ผมนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันก็เพื่อ บูชาพระพุทธศาสนา บูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ หลวงปู่หลวงพ่อท่านที่เมตตา คาถาป้องกันตัว ป้องกันภัย เป็นสิริมงคลยิ่งนัก คาถาของพระเดชพระคุณ ท่านพ่อคล้าย จันทร์สุวรรณโณ หรือพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นั่นเอง คาถาเริ่มต้น ตั้งนะโม 3 จบ ระลึกนึกถึงบูชา ซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า ดังนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. พุทธังเป็นกำแพงแก้ว ธัมมังเป็นกำแพงทอง สังฆังเป็นกำแพงเงิน นะโมพุทธายะ อ้อมล้อมตัว ศัตรูคิดร้าย แพ้ภัยวินาศสันติ อสังวิสุโล ปุสะภุพะ และน้อมจิตใจอธิษฐาน ตามความปรารถนา จะเดินทางไป ทิศทางใด จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงทุกประการ ปฏิบัติธรรมบ้าง กตัญญูกตเวทีสม่ำเสมอคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านจะอยู่ที่ไหน ท่านได้บุญทุกเวลา นั่นแหละความเจริญ เคล็ดลับความสำเร็จ ความโชคดี ร่ำรวย สมปรารถนา
มาหาอาจารย์ได้เลย
ใครที่เอาปัจจัยปักในไม้สองอันแล้วไปปักที่ใบสีได้เลยนะ ลุกไปเลยครับผมเข้าไปปักที่ใบสีเลยตั้งจิตอธิษฐาน เนาะ